ข้อ 9 นะครับ โจทย์กำหนดให้ค่า a คือ x ที่เป็นสมาชิกในจำนวนจริง โดยที่ log x มีค่ามากกว่า log x กำลัง 3 ถ้า a เล็กเป็นสมาชิกของ a แล้ว พิจารณาข้อความนี้กไก่ มี a บางค่าที่ทำให้ a กำลัง 2553 มีค่าน้อยกว่า 0 ขอไข่ มี a บางค่าที่ทำให้ a กำลัง 2553 มีค่าน้อยกว่า a ยกกำลัง 2554 ข้อ 1กไก่และขอไข่ถูก ข้อ 2กไก่และขอไข่ผิด ข้อ 3กไก่ผิดและขอไข่ถูก ข้อ 4กไก่ถูกและขอไข่ผิด เริ่มแรกเราต้องดูที่สมการนี้ก่อนนะครับ เราต้องแก้สมการนี้ออกมาเพื่อที่จะหาว่า x อยู่ในช่วงใด เมื่อเราทราบค่าว่า x อยู่ในช่วงใดแล้ว ก็จะทำให้รู้ว่า a จะเป็นสมาชิกของเซตใด และนำไปพิจารณาข้อความกไก่และขอไข่ได้เริ่มแรกนะครับ log x มากกว่า log x ยกกำลัง 3จากคุณสมบัติของ log <coughs> หลัง log จะต้องไม่เป็นศูนย์ <coughs> หลัง log จะไม่ติดลบ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่า x จะต้องมีค่ามากกว่า 0 และค่า x ยกกำลัง 3 ก็จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เสมอ ซึ่งค่า x ยกกำลัง 3 มีค่ามากกว่า 0 นั้น ก็แสดงว่า x จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เช่นเดียวกัน จาก log x มากกว่า log ของ x ยกกำลัง 3 จะได้ว่า เมื่อเราใส่ anti log เข้าไปทั้งสองข้าง ก็จะสามารถปลด ค่า log x ออกไปและปลดค่า log x กำลัง3ออกไป เหลือเพียงแต่ x มากกว่า x กำลัง3ซึ่งการปลด log หรือใส่ anti log เข้าไปนั้น จะต้องดูที่ฐานของ log โดยในข้อนี้ฐานของ log มีค่าเท่ากับ เนื่องจากไม่ได้เขียนไว้เพราะฉะนั้นฐานของ log มีค่าเท่ากับ 10 ซึ่ง log ฐาน 10 จะเป็นสมการที่มีฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อมีฟังก์ชันเพิ่มแล้ว การที่เราจะปลดล็อกทั้งสองข้างนั้น ไม่จำเป็น ที่จะต้องกลับเครื่องหมาย แต่หากฐานล็อก เป็นลบ หรืออยู่ในระหว่างค่า 0 กับ 1 นั้น จะทำให้ค่าล็อก เป็นฟังก์ชันลด การที่เราจะตัดล็อกออกจะต้องสลับฝั่งเครื่องหมายด้วย เมื่อได้ว่า x มากกว่า x ยกกำลัง3แล้ว นำ x ย้ายไปทางขวาจะได้ว่า x กำลัง3ลบ x มีค่าน้อยกว่า 0 เมื่อได้ว่า x กำลัง3ลบ x มีค่าน้อยกว่า 0 แล้ว ให้แยกตัวประกอบ จะได้ว่าเป็น x คูณ x ยกกำลัง2ลบ 1มีค่ามากกว่า0น้อยกว่า 0นำไปแยกตัวประกอบต่อจะได้เป็น x คูณ x ลบ1คูณ x บวก1น้อยกว่า 0 หลังจากนั้นนำไปวาด เส้น จำนวนแสดงเซตคำตอบ ถ้า x เป็น 0 การวาดเส้นจำนวนก็คือวาดที่ 0 x ลบ1วาดที่ 1 x บวก1ก็คือวาดที่ลบ1โดยการวาดนั้นก็จะนำภายในวงเล็บ ไปจับเท่ากับ 0 เมื่อได้ค่า x เป็นเท่าใดก็ให้วาดเส้นจำนวนที่ตรงนั้น ทางขวาเป็นบวกลบ บวก ลบ ค่าที่เราต้องการโจทย์บอกว่าเป็นค่าน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นเอาค่าที่เป็นลบ ก็คืออยู่ในช่วง 0 ถึง 1 และลบ 1 ไปจนถึง infinity แต่ว่า จากที่เราพิสูจน์ได้ข้างต้น เราทราบว่า x จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เสมอ เพราะฉะนั้น ถ้า x น้อยกว่า 0 จึงเป็นไปไม่ได้ เราจึงตัดช่วงนี้ออก เหลือเพียงช่วง x ที่มากกว่า 0 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบของสมการนี้เป็น 0 ถึง 1 เมื่อได้ค่า a แล้ว เป็น 0 ปิด 1 เมื่อได้ค่า a แล้วให้ไปพิจารณาข้อกอไก่ และข้อขอไข่ ข้อกอไก่บอกว่า มี a บางค่า ที่ทำให้ a ยกกำลัง2553มีค่าน้อยกว่า 0 จากที่เราทราบว่า ค่า a จะต้องอยู่ในเซตของเปิด 0 และเปิด 1 นั้น เมื่อ a มีค่ามากกว่า 0 a ยกกำลังใดๆก็ตาม ก็จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เสมอ เมื่อ a มีค่ามากกว่า 0 a ยกกำลังใดๆก็ตาม จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เสมอ เพราะฉะนั้น a ยกกำลัง2553 มีค่ามากกว่า 0 จากโจทย์บอกว่า a ยกกำลัง2553 มีค่าน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นข้อแรกจึงผิด ข้อ 2 โจทย์บอกว่ามี a บางค่าที่ทำให้ a 2553 มีค่าน้อยกว่า a 2554 จากสมาชิกของ a เราทราบว่า a อยู่ในระหว่าง 0 ถึง 1 ซึ่งสามารถในจำนวนบวกเราสามารถแบ่งได้เป็น 2 กรณี คือถ้าเลขนั้นอยู่ในช่วง 0 ถึง 1 หากเรายกกำลังมากขึ้น ค่าของผลลัพธ์นั้นจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งตรงข้ามกับถ้าอยู่ในช่วง 1 ถึง infinity การที่เรายกกำลังมากขึ้นนั้น ก็จะทำให้มีค่าผลลัพธ์ที่มากขึ้นด้วย 0 ถึง 1 ยกกำลังมากจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ กลับกันกับ 1 ถึง infinity นั้นเมื่อเรายกกำลังมาก เมื่อเรายกกำลัง <coughs> มากขึ้น จะต้องมีค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่า a ซึ่งเป็นสมาชิกของช่วง 0 ถึง 1 นั้น ถ้า a ยกกำลัง 2553 จะมีค่าน้อยกว่า a ยกกำลัง 2554 จากที่เราทราบว่าเมื่อค่า a อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เมื่อยกกำลังมากขึ้นจะมีค่าน้อยลง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด เพราะว่า a ยกกำลัง 2553 จะต้องมีค่ามากกว่า a ยกกำลัง 2554 จากช้อยตอบข้อ 2 กอไก่และขอไข่ผิด ข้อนี้เริ่มด้วยการแก้อสมการนี้ เมื่อเราได้ค่า x ซึ่งสามารถบอกช่วง <coughs> ได้แล้ว ก็จะทำให้สามารถทราบค่า a ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการพิจารณาข้อกอไก่และข้อขอไข่ได้ ซึ่งค่า x ก็หาได้จาก <coughs> การปลดล็อกออก หรือเรียกว่าการใส่ anti-log โดยที่ถ้าล็อกฐาน 10 นั้น เราสามารถใส่ anti-log เข้าไปได้เลย โดยไม่ต้องกลับเครื่องหมาย เพราะว่าล็อกฐาน 10 จะเป็นล็อกของฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อปลดล็อกออกไปแล้ว เราย้ายค่า x ออกมาทางขวา ก็จะได้ดังอสมการนี้นำไปแยกตัวประกอบเพื่อที่จะหาค่า x ที่แท้จริงออกมา เราจะได้ทั้งหมด 2 ช่วง แต่ในช่วงลบเป็นไปไม่ได้เนื่องจากหลังล็อกจะต้องเป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นค่า x จะต้องมีค่ามากกว่า 0 ดังนั้นเราจะได้คำตอบเป็นช่วง 0 ถึง 1 ซึ่งเมื่อได้ค่า a อยู่ในช่วง 0 ถึง 1 แล้ว ก็ไปพิจารณาทั้งสองข้อ ถ้า a อยู่ในช่วง 0 ถึง 1 แล้ว ยกกำลังใดๆก็ตามจะต้องมีค่า มากกว่า0เสมอ กอไก่จึงผิด จำนวนบวก จำนวนที่เป็นบวก ยกกำลังใดๆก็ตาม จะต้องมีค่ามากกว่า0เสมอ สำหรับข้อขอไข่ มี a บางค่า ที่ทำให้ a ยกกำลัง2553น้อยกว่า a ยกกำลัง2554จาก a เป็นสมาชิกของ0ถึง1สมมุติเป็น 0.5 เมื่อเรายกกำลัง1มีค่าเท่ากับ 0.5 ยกกำลัง2เป็น 0.25 เมื่อเรายกกำลัง3จะเป็น 0.125 จะเห็นว่า ถ้า ค่าใดๆก็แล้วแต่อยู่ในช่วงระหว่าง0ถึง1นั้น ยิ่งเรายกกำลังมากขึ้นเรื่อยๆผลลัพธ์จะมีค่า ลดลง เพราะฉะนั้น a ยกกำลัง2553จะต้องมีค่า มากกว่า a กำลัง2554ข้อขอไข่จึงผิดด้วย เพราะฉะนั้นตอบว่ากอไก่และขอไข่ ผิด